มหรือไขว้เขวนะคะ ลักษณะนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์หรือความหมายของคำหรือข้อความอะไรเนี่ยต้องทำให้ชัดเจนแล้วก็เป็นระบบนะคะ ส่งไปอย่างชัดเจน กระสั้นกระทัดรัดแล้วก็ชัดเจนนะคะ นี่คืองานสำคัญในการส่งข้อมูลข่าวสารของงานด้านประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ข้อ 2 ที่เป็นปัญหาและอุปสรรคก็คือ การนำการประชาสัมพันธ์ไปใช้ในแบบผิดๆตามสื่อมวลชนต่างๆนะคะ อย่างเช่นการทำงานด้านประชาสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราส่งไปแล้วอาจจะแบบว่าทำให้เขาเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานประชาสัมพันธ์บางเรื่องบางรูปแบบเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะคะ ซึ่งเมื่อส่งไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงแล้วเนี่ยอาจทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลของเราอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นจริงได้อาจจะเข้าใจในแบบผิดๆแล้วทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียกับหน่วยงานหรือองค์กรของเราได้นั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ บุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ยยังขาดความสามารถในการทำงาน ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบุคลากรในงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่ทำงานเป็นบุคคลหรือเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความเป็นมืออาชีพสูงนะคะ เพราะว่าการทำงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะต้องกระตกกระตากหรือว่าโวยวายนั่นเองนะคะ เพราะว่าการทำงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยเราต้องเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร แม้ว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นอาจจะเลวร้ายมากเลย อาจจะต้องแบบว่า มันผิดแน่นอนเลย แต่เราก็ต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องทำให้ฉากหน้าของเราเนี่ยดูดีที่สุดนะคะ โดยที่เราอาจจะนิ่งๆ แล้วเราก็อาจจะต้องแบบว่าเข้าใจแล้วว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนะ แต่เราก็ต้องทำการแก้ไขปัญหาในขณะนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคลากรในงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ ก็คือต้องมีสติสัมปชัญญะในการแก้ไขปัญหา แล้วก็มีสติในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากๆด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ บุคลากรด้านงานประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบปากว่าตาขยิบลักษณะนี้ก็เป็นบุคลากรในการทำงานประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพไม่ได้เลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ผู้บริหารยังไม่เห็นความสำคัญของงานประชาสัมพันธ์ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าผู้บริหารในหน่วยงานหรือองค์กรของเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับงานด้านประชาสัมพันธ์เป็นหลัก เพราะว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะคะ ในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์ หรือผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ต่างๆ ในศูนย์หรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องให้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้กับ ต้องให้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้กับผู้บริหารนะคะว่าผู้บริหารเนี่ยต้องเข้าใจว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยมีความสำคัญต่อองค์กรอย่างยิ่งนะคะ สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญจริงๆด้วยนะคะและต้องให้ผู้บริหารเชื่อว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยเจริญรุกหน้าต่อไปได้ด้วยค่ะและข้อที่5ปัญหาของการขยายชุมชนจะทำให้หน่วยงานหรือกิจการธุรกิจเนี่ยต้องพิจารณาความรับผิดชอบของสังคมโดยอาศัยการประชาสัมพันธ์อย่างถูกวิธีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีการขยายธุรกิจหรือหน่วยงานของเราไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้หน่วยงานหรือชุมชนรอบข้างขององค์กรของเราเนี่ยทราบว่าหน่วยงานหรือบริษัทของเราเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างมากด้วยนะคะเพราะว่าแล้วเราก็ต้องเข้าให้ถูกวิธีด้วยว่าเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยช่วยเหลือชุมชนอย่างแท้จริงนะคะในลักษณะนี้เป็นต้น ซึ่งเราก็สามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะอย่างเช่น เราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่เลยนะคะอยู่ที่บริเวณปริมณฑลนะคะ บริเวณรังสิตลักษณะนี้เป็นต้นเราอาจจะสร้างนะคะสร้างสะพานลอยนะคะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเดินข้ามสะพานลอยได้โดยที่แบบว่ามาห้างของเราแล้วสามารถที่ว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไปได้ด้วยลักษณะนี้ก็จะเป็นการที่จะเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างชุมชนแล้วก็ทำให้แบบเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชุมชนรอบข้างแล้วก็คนที่อยู่ในละแวกนั้นว่า บริษัทของเราหรือห้างสรรพสินค้าของเราเนี่ยได้เอื้อต่อชนหมู่มากหรือได้เอื้อประโยชน์ต่อชนส่วนรวมได้ด้วยนั่นเองลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ เรามาดูปัญหาและอุปสรรคของการประชาสัมพันธ์ในข้อที่6นะคะผู้ที่ทำหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ยยังขาดความสามารถทางด้านเทคโนโลยีมาช่วยเสริมนะคะในการปฏิบัติงานทำให้งานล่าช้าและอาจเกิดความเสียหายได้ตรงนี้นะคะ มีความสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่างานด้านประชาสัมพันธ์สมัยนี้นะคะต้องอาศัยเทคโนโลยีนะคะมากมายอย่างเช่น การใช้คอมพิวเตอร์นะคะการพิมพ์งานการส่งข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวนี้เขาส่งข้อมูลข่าวสารนะคะผู้สื่อข่าวส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตแล้วใช่ไหมคะส่งทาง MSN ก็ได้หรือส่งทางอีเมลก็ได้ใช่ไหมคะเราไม่ส่งทางแฟกซ์แล้วซึ่งจะเป็นการเสียเวลานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ผู้ที่ทำงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะมีความสามารถหรือมีความรู้ในด้านเทคโนโลยีตรงนี้นี่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะต้องรู้ไม่งั้นเนี่ยงานเราแม้แบบว่าส่งข่าวสารล่าไปนิดเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันกับบริษัทคู่แข่งของเราก็ได้นะคะลักษณะนี้เป็นต้นเราต้องเลือกนักประชาสัมพันธ์ที่มีคุณสมบัติมีคุณภาพทั้งมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะในด้านตัวบุคลากรเองแล้วก็มีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีมาช่วยเสริมได้ด้วยนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ นะคะคือผู้บริหารงานด้านประชาสัมพันธ์ต้องไม่ลืมเลยว่าต้องคำนึงถึงนักประชาสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะได้อย่างดีด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่ 7 ความคาดหวังที่ไม่ถูกต้องในการประชาสัมพันธ์นะคะ เกิดอะไรขึ้นอย่างแรกก็คือหวังกำไรในการวางแผนหรือการดำเนินการประชาสัมพันธ์โดยต้องการเห็นผลทันทีทันใดซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเลยนะคะเพราะว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับงานปิดทองหลังพระนะคะถ้าเราจะหวังผลกำไรในการทำงานประชาสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่างานประชาสัมพันธ์เนี่ยต่างกับงานโฆษณานะคะถ้าเป็นงานโฆษณาเนี่ยสามารถหวังผลกำไรแล้วก็สามารถเห็นผลทันตาเลยเมื่อเราทำการโฆษณาไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นว่าลูกค้าเห็นโฆษณาแชมพูของเราหรือว่าเห็นโฆษณาสินค้าอุปโภคบริโภคของเราเนี่ยนะคะลูกค้าก็จะมาซื้อสินค้าทันทีแต่งานประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ลักษณะนี้ค่ะงานประชาสัมพันธ์เนี่ยจะหวังผลในระยะยาวนะคะก็คือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเกิดความรู้สึกดีเกิดความรู้สึก มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวองค์กรแล้วก็หน่วยงานของเราแล้วก็เกิดการยอมรับและเกิดการสนับสนุนซึ่งเป็นงานระยะยาวซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลานั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ข้อ 7.2 หลักเกณฑ์การดำเนินงานไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ถ้าหลักเกณฑ์การดำเนินงานเนี่ยไม่สอดคล้องหรือไม่เอื้อกับวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยการทำประชาสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะขัดแย้งกันได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเขียนหลักการดำเนินงานเนี่ยให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะ ค่ะข้อ 3 การวางแผนไว้สูงหรือต่ำ หรือกว้างเกินไปจนการดำเนินงานเนี่ยไม่ได้นะคะทำไม่ได้หรือเกิดผลไม่ได้เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานด้านประชาสัมพันธ์นะคะควรวางแผนไว้ในระดับกลางๆนะคะลักษณะนี้เป็นต้นเพื่อจะทำให้การทำงานประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่ต้องวางแผนไว้สูงมากเกินไปนั่นเองนะคะหรือวางแผนการดำเนินงานประชาสัมพันธ์เนี่ยไว้กว้างเกินไปก็จะทำให้หน่วยงานหรือองค์กรของเราเนี่ยทำงานประชาสัมพันธ์ได้ลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 7.4 นะคะขาดการคำนึงถึงผล สะท้อนนะคะหรือผลกระทบที่มาจากทางตรงและทางอ้อมหรือผลกระทบที่คาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการมองให้เห็นนะคะถึงปัญหาหรือผลกระทบที่มีต่องานด้านประชาสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราทำงานด้านประชาสัมพันธ์ไปแล้วเราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะกลับมาตรงนี้ไม่ได้นะคะเราต้องคำนึงถึงแล้วก็มองให้รอบด้านมองในทุกมิติด้วยนะคะในงานประชาสัมพันธ์ และข้อ 7.5 นะคะขาดการคำนึงถึงหลักการประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงานด้านประชาสัมพันธ์นะคะเมื่อเทียบกับปริมาณผลที่ได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูงบประมาณหรือประมาณงบประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยให้หมดเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะขาดเหลือตรงไหนขาดในเรื่องการผลิตสื่อตรงไหนเราต้องหานะคะงบประมาณตรงนี้มาปิดให้หมดเมื่อเทียบกับผลที่ได้รับแล้วเนี่ยงบที่เราทำไปกับผลที่ได้รับเนี่ยมันต้องคุ้มกับสิ่งที่เราได้มาด้วยนะคะ ข้อ 7.6 นะคะการวัดผลงานประชาสัมพันธ์วัดได้จากความสัมพันธ์ของหน่วยงานกับประชาชนแล้วก็วัดจากเกียรติยศความเชื่อถือศรัทธาความนิยมรักใคร่นั่นเองนะคะไม่ใช่วัดจากผลกำไรเพิ่มขึ้นหรือขยายผลผลิตเพิ่มขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นการวัดในสิ่งในแบบในเรื่อง